สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เล่นอยู่กลางทุ่งนาคือเก่านะครับ ลมวอยวอยเย็นจอยจอยพี่น้อง ลมแรงคักครับมื้อนี้ หนาวบ่มีแนวบังครับเล่นอยู่กลางทุ่งนา อ้ายครับเบิ่ง สังกะสี ลมพัดสังกะสี ไคแหน่ตั่วนี่ครับพี่น้องบ่ อั่น บ่ล้มใส่รถเขาเจ้า เอ้ยพี่น้อง ลงคักจั่งซี้ล่ะครับคันอ้อมบ่ดี อันตรายเดะพี่น้องเนาะ
ขนาดไหนยับเลย
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง เด็กหกสิบบาท โอ้ สังกะสีล้มพี่น้อง ลมคัก ลมแรง เล่นอยู่กลาง อ่า ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวกั้นแหมครับ เป็นลมแบบ ตลอดเลยเดะครับพี่น้องตอนนี้ ลมเย็นจ่อยจ่อยแล้วนี่ ไคอยู่พี่น้องบ่ อ่า ถูกรถ รถเขาเจ้าจอดอยู่ข้างสังกะสี สังกะสีในงานเพิ่น ลมมันแรงแล้วบัดนี้ตอกบ่ดี มันเลยล้ม ก็เลยมาย่างหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำครับพี่น้อง พากันได้หยังโซ้ย
เห็นว่า เธอบ่ไปหาหมากบ้านเพิ่นหยัง
สวัสดีค่ะ สิบจบที่ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ต้องกินให้อิ่มด้วยเพราะว่าย้ำนั้นบ่อยากหิวตอนดึก
อย่าว่าก๋วยเตี๋ยวอีกเถาะเมื่อย
ลูกชิ้น
ยามใดก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
บ่มีแต่ปลาหมึก
เป็นยังไงบ่มี
บ่มีแต่ลูกชิ้น
นั่นเด็ปลาหมึก
ปลาหมึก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  ลูกชิ้นด้วย ที่ผมปลาหมึกเต็มอยู่
ไปย่าง ย่างหา ทางพู้นไปไป ทางนี้สุดแล้วบ่
บ่ทันเดี๋ยว
ได้กินก็มีแต่แนวเก่าๆพี่น้องค่ำมาแลงมาจักว่าสิซุยกับหยัง ส่วนมากก็มีแต่ลูกชิ้นกับปลาหมึกแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหลักๆ
ชีวิตหมอลำเนี่ย
นี่คือบ้านเราเด้พี่น้องอยู่บ้านอยากหยังก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มาร้องมารำจั่งซี้ก็ตามสถานการณ์ตามงานมีหยังขายก็ได้กินนะครับ
เขาให้แม่เราเฮ็ดก้อยบักหอยให้บ่ได้กินบ่ได้ติซื้อก้อยบักหอยนาเราแม่อยากแม่กินอยากก้อยบักหอยอิหยังนี่
เพิ่นจะมาตำเนาะเพิ่นสิขายอยู่ติ
เอาก็ขายก้อยบักหอยนำเป็นหยัง
ตำตำดอก
แม่ก็ขายก้อยบักหอยนำเป็นหยังข้อยอยาก
อาจารย์มีหอกหัวพี่ฝูงพวกเขาซื้อก้อยหอยอยู่
แม่เลาเฮ็ดหยังนั่น
ตำอิหยังนั้น
เขาอัน
ตำดองแดง
โอ้ขนมเส้นบีบร้อนร้อนนั่นบ่
ไม่อยาก เออตำรองแดงนี่เนี่ย
นี่แหละมันแซ่บหากินยาก
ตำเมืองเลยเนี่ย
หากินยากบีบร้อนร้อนนี่
เขาไม่ได้ไปเล่นที่เมืองเลย
ส่วนมากสิได้ไปกินอยู่เมืองเลยจั่งสิได้กิน
เขาเจ้ากับไทยเมืองเลยได้นี่
อ๋อ
หนูกับไทยเลยได้ไหม
อิหยังนี่ไหมค่ะ
ก็เลยก็
เลยกอไทยเลย
ไม่อยากแค่
เลยก็
กอ แต่ว่าหนูบ่เว้าเลยคือเพิ่นไทยเลยกอ
ตาแซ่บแท้สั่งพากันสั่งตำหยัง
ใจก็อยากสุกี้อยู่เด้
ได้ตำดองแดงแล้วก็ได้หัวไก่โอแล้วก็ได้ขนม
นี่
ปุ่นข้าวปุ้นซาว
มาตำหลายตำติ
มีข้าวปุ้นซาวอีกติ
กินผู้เดียวว่าสามตำ
ไปไกลมีข้าวปุ้นซาวอีกก่อนโอ้ย
ก็ยังว่าอยากกิน
ว่าท้องบ่ดีอยู่บ่ทันได้กล้ากินดอก
ตำรองแดงบ่
ห้องน้ำลอยไร
โอ้ยห้องน้ำเมื่อคืนนี้ได้เข้าป่าอ้อยกันจะไปเอาภาพนี่แหละเข้าห้องน้ำจะว่าจักรอบ
เอาอย่างอีกบ่
เอาตำดองแดงเพิ่มกุ้งสดไปบ่อยาก
สั่งอยากอะไรก็สั่งกินอู้พี่น้องร้านค้าร้านขายแต่ละมื้อแต่ละวันโอ้ยพี่น้องสังกะสีลมหลายก็จั่งซี้แหละพี่น้องดีแล้วนะที่พี่น้องที่มันอ่าบ่ถูกรถถูกราถ้าซั้นนี่แม่นโอ๊ยมึงแต่พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ครับลมแรงอีหลีเดะมื้อนี้พี่น้องถ้าสิมาให้กำลังใจมื้อแลงก็อย่าลืมเอาผ้าห่มหนาหนาแล้วก็เสื้อกันหนาวใส่สองตัวสามตัวซ้อนมาโลดพี่น้องจั่งใดก็หนาวแท้มื้อนี้ลมเย็นจ้อยจ้อยเลยครับ สังกะสีกำลังว่าสิย่างเลาะงานมาพ้อสังกะสีล้ม ลมพัดสังกะสีล้มพี่น้องบ่อยากให้เกิดบ่อยากให้พ้อดีแต่บ่มีคนเป็นหยังแล้วก็บ่รถบ่เสียหายจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ย่างเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะย่างหาเบิ่งแนวกิน
ช่องกระมี ดอท คอม
เอาไปมารับซ้ำซีไปซะแล
ราย้งานข่าวสาวประเภทสอง
ว เออ
โดนลากเข้าป่าละเมาะ
เออ
ผู้ชายเห็นหน้าสดช็อกตาย
สมควรตายค่ะ
โอ้ยมันเอามัดดีอยู่นี่ไปว่าคนอยู่เมื่อก่อนคนใหญ่ย้อยมัดคนใหญ่ย้อยมัดเออจับจับแล้วแล้วจับแล้วแล้วโทษพี่ขอโทษแม่ไร
เว้านัวหัวม่วนกันไป มื้อนี้เราเล่นอยู่อำเภอหยังเกาะมื้อนี้บ้านหยังอำเภอหยัง
อันนั้นเขาบ่ได้ไปตรวจได้ดีบ่คือ
ไอ้หนุ่ยมื้อนี้เราเล่นอำเภอหยังบ้านหยังนี่มื้อนี้เล่นบ้านหยังอย่าเหลียวเบิ่งหน้ากัน
อำเภอไผ่บึงบ้านดอนดึง
บ้านดอนดึงอำเภอไผ่บึงจังหวัดเด้งดึง
อำเภอไผ่บึงจังหวัดเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงจังหวัดจังหวัดศรีสะเกษ
เอ อบ้านหยังเกาะเอาไว้
บ้านดอนดึง
บ้านดอนดึง
แมน
ก็เว้ายากเนาะบ้านดอนดึงอำเภอไผ่บึง
ดอนดึงอำเภอไผ่บึง
จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง
จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ยตำบลยังบุแต่คือว่าตำบลดอนดึงบ่พ่อแม่นบ่เอาตำบลดินแดงโอ้ย
โอ้ตำบลดินแดง มีแต่ดอเด็กเบิดเนาะ
คือบ่ไปบ่มาแต่
เออ
บ้านดอนดึงตำบลดินแดงอำเภอได้ดึง
มีแต่สระอึง อำเภอไผ่บึงจังหวัดเด้งดึง
ไผ่บึง จังหวัดเด้งดึง
โอ้พี่น้องเอ้ยซื้อบ้านก็ได้มาเด้อพี่น้องเด้อพายุใกล้ก็มาให้กำลังใจตอนนี้งานเพิ่นก็กำลังอ่า
มื้อนี้มื้อที่สามเนาะไกเอ้ย
อ่า มื้อที่สามแล้วบ่
ฮอดผู้ไกลอีกแล้วล่ะ
โอ้ย
เอื้อนกับสี่ห้ากับสามสิบกับ
มื้อบ่มื้อที่สามขอยว่ามันมื้อที่สามงานที่สุดแล้วมันคนละอันตอนนี้มีพี่น้องกำลังรอสิคนอ่าซื้อบัตรเข้างานนะครับพี่น้องตอนนี้เอ่อจัดการกับสังกะสีที่ล่มลมพัดนะครับเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องจังได๋ก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับรอทุกๆกำลังใจพี่น้องนอนตื่นค่ำคักหลายพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อได้มื้อละคลิปสองคลิปให้พี่น้องสิพยายามถ่ายพี่น้องคิดฮอดคือกันเวลายามไลฟ์สดไลฟ์ใจก็เข้าไปกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อพอได้เว้านัวหัวม่วนพอได้ถามข่าวถามข่าวนะครับเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ